สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะทุกท่าน ตุลาคมสองพันห้าร้อยนะคะหกสิบเจ็ดนะคะทุกท่าน วันนี้ก็นำแนวทางดีๆมาฝากนะคะมาแล้วนะคะเลข อ่า เลขล็อกนะคะวงในนะคะทุกท่านของอ.ลับแลนะคะเลขเด่นมาดีมากนะคะสำหรับวันนี้ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางแล้วนะคะก็มีเลขเจ้านางข้าวดีนะคะทุกท่าน แล้วก็มีร่างของเกษตรนาย่านะคะทุกท่าน ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้กับทุกๆท่านนะคะก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ แนวทางเพื่อไปจัดซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่าน ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะก็มารับชมแนวทางกันนะคะทุกท่าน งวดนี้ของอ.ลับแลนะคะปล่อยออกมาวันนี้นะคะอ.ลับแลเลขล็อกนะคะวงในนะคะทุกท่าน หนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ.ลับแลนะคะเลขล็อกวงในนะคะทุกท่านบนเก้าเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน เก้าเหมือนเดิมนะคะเก้าห้าหนึ่งนะคะเก้าห้าสองนะคะเก้าห้าสามนะคะส่วนล่างเม็ดเดียวหกสามนะคะทุกท่าน ก็นำมาเป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะ สำหรับแนวทางของอ.ลับแลนะคะงวดที่แล้วแอดก็ลงให้นะคะ เข้าหกนะคะ เข้าหกบนนะคะทุกท่าน ก็มาดีจับคู่ไม่เข้านะคะแต่เลขเด่นมาดีมากนะคะทุกท่านของอ.ลับแลนะคะปล่อยมาแล้วนะคะทุกท่าน ก็มาตามต่อนะคะเลขท่านนี้นะคะทุกท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะของ วี ไอ พี นะคะวันที่แล้วแอดก็เห็นไม่ได้ลงให้นะคะล่างมาศูนย์ศูนย์นะคะส่วนบนก็หกเก้าหกสองนะคะทุกท่าน งวดนี้ตามต่อนะคะเด่นมาแล้วนะคะ อ่าแนวทางร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแปดห้าสองเจ็ดหกสามห้าหนึ่งสี่นะคะส่วนข้างล่างน่าจะเป็นล่างนะคะแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้านะคะ ของท่านนี้นะคะทุกท่าน แอดก็เอามาฝากนะคะ เลขไม่เยอะนะคะก็เอามาฝากหนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แปดห้าสอง เจ็ดหกสาม ห้าหนึ่งสี่นะคะแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้าน่าจะเป็นเลขล่างงวดที่แล้วเข้าศูนย์ศูนย์นะคะแนวทางร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกท่าน ก็นำมาฝากนะคะ ตามต่อเลขเจ้านางนะคะเข้าดีนะคะทุกท่านเลขเจ้านางนี้นะคะเลขเด่นนะคะ เลขเด่นมาดีมากนะคะทุกท่าน นำมาฝากเรียบร้อยนะคะทุกท่าน เลขเจ้านางนะคะ ไม่ไม่หลายชุดนะคะทุกท่าน มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ตั้งกล้องไม่ตรง ก็มีแค่นี้นะคะทุกท่าน สำหรับเลขเจ้านางขออภัยด้วย ข้อมูลแนวทางเข้าดีนะคะทุกท่านแอดก็มีย้อนหลังอยู่นะคะก็ใช้ได้นะคะหนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเจ้านางเด่นศูนย์หกเก้านะคะหนึ่งหกเก้านะคะหนึ่งหกหกเก้านะคะทุกท่านก็ตรงกับหมาน้อยคอยรักนะคะสำหรับ แนวทางของเลขเจ้านางนะคะทุกท่าน แนวทางเข้าดีนะคะ มาตามต่ออ่าเด่นล่างนะคะเกษตรนาย่านะคะทุกท่านมาแล้วติดตามให้แล้วนะคะล่างอย่างเดียวนะคะทุกท่าน เกษตรนาย่านะคะข้อมูลข้าวดีนะคะทุกท่าน เลขเด่นข้าวดีล่างอย่างเดียวนะคะวันนี้ตามต่อนะคะจับให้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกท่าน ก็ตามมาให้นะคะ งวดนี้เด่นนะคะหนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดล่างนะคะสี่สาม สี่สี่ ห้าสามนะคะห้าสี่ หกสาม หกสี่นะคะเกษตรนาย่าแนวทางล่างนะคะล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางนะคะทุกท่าน ก็ ตอนเย็นๆก็แอดก็จะสรุป นะคะให้แล้วนะคะทุกท่าน สรุปแนวทางให้แล้วนะคะก็ อันไหนเข้าดีไม่เข้าดีนะคะทุกท่าน แอดก็อย่าลืมนะคะของเซียนรุ่นนี้นะคะใครอย่าลืมลงเร็วลืมเร็วนะคะทุกท่านแอดลงให้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะของเซียนรุ่นนี้เข้าดีมากนะคะทุกท่าน รัฐบาลไทยของเซียนรุ่นนะคะงวดนี้นะคะหนึ่งพยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเซียนรุ่นเด่นนะคะเด่นสองและสามนะคะเจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองนะคะเจ็ดสาม แปดสาม เก้าสามนะคะทุกท่านลองก็ศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะมีแค่นี้นะคะแต่งวดที่แล้วก็เข้าหกสองตรงๆนะคะทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ สวัสดีค่ะ